จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะ พฤษภกันมังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ครบสิบสองราศีนะแล้วก็เด่นๆมีเป็น High Priestess นะคือ วันจันทร์นะแล้วก็ มี The Lover คือเมถุนนะมีเท่านี้นะก็ครบสิบสองราศีเด่นจันทร์กับเมถุนนะห้าเหรียญนะตอนนี้น่าจะ เขานะถ้าไม่ใช่ขาดเงินนะหมุนเงินนะก็คือณตอนนี้นะมีความ เออเหงาเลยนะขาดการเติมเต็มเหงาโดดเดี่ยวนั่งจุ้มโอ๊กอยู่ตรงใต้ต้น โอ๊กหรือเปล่านะหิมะตึมเลยนะแล้วก็ณตอนนี้นะมีความ เหมือนนึกถึงคิดถึงนะแล้วก็มีการอาจจะฝันถึงกันนะถ้าเป็น High Priestess ออกไม่ใช่ไม่ใช่ The Moon อันนั้นเป็น The Moon นะสำหรับอันนี้ ก็เป็น High Priestess นะก็มีความรู้สึกนึกถึงอยู่นะอยู่ในก้นบึ้งเลยยังลืมไม่ได้นะคุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจนะ Queen of Cups นะก็รู้สึกว่าเออเป็นคนที่รู้สึกว่า nice นะแล้วก็ดีกับเขามากนะในช่วงนี้เขาอาจจะเหงาเลยนะไม่มีคนเข้าใจนะอยู่ เอ่อห่างไกลกันนะอยู่เมืองหิมะนะ King of Wands นะคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่ไปเรื่อยๆเจ้าชู้นะไม่ได้ให้สถานะใครนะคุณกับเขาอาจจะเคย move on ไปแล้วนะแต่ว่า move ไม่สุดนะ เอ่อ หกดาบคือการ move on ทิ้งปัญหาเดิมไว้แต่ก็ยังไปต่อกันได้นะแต่อาจจะช่วงนี้เป็นช่วงระยะห่างนะก็เลยเหงาหรือเปล่านะอยู่คนละที่ได้นะห้าเหรียญนะ หรือเขาอาจจะอ่าไป คุยหรือไปอะไรกับคนอื่นนะแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวนะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหรือว่าไปหว่านเสน่ห์ก็ตามนะแต่ก็ยังเหงาอยู่นะยังไม่มี เอ่อใครที่ทำให้เขาเป็นสิบเหรียญได้นะเนี่ยสิบเหรียญมาเลยนะก็น่าจะเป็นคุณนะสิบเหรียญคือมีความเป็นครอบครัวมีความสนิทมีความผูกพันรู้จักกันมานานเกินสิบปีได้นะถ้าเป็นสิบเหรียญนะแปดปีห้าปีสิบปีนะหนึ่งไม้ยังมี passion แล้วก็อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่นะยังมีความรู้สึกรักชอบอยู่นะยังมีความ เอ่อออกแนว passion หลงไหลนะถ้าเป็น The Lover นะเป็นเป็นรักเหมือนกันนะ แล้วก็สองเหรียญนะตอนนี้นะชัดมากว่ามันคือการหมุนเงินหรือ balance ประคับประคองในความสัมพันธ์หรือการเงินก็ได้นะสองเหรียญยังวนเวียนไม่จบนะ Infinity นะถ้า Page of Cups นี่ก็คือ ก็เขาเด็กกว่าคุณนะก็ยัง รู้สึกอืมน่าจะยังโอเคอยู่นะยังรักยังชอบอยู่นะแล้วก็ห้าถ้วยนะเคย เอ่อ มีเรื่องที่เรียกว่าเคย เสียดายเสียใจไปนะตอนนี้ก็คิดถึงอยู่นะคิดที่จะวนกลับมานะอาจจะอยากมาขอโทษนะในสิ่งที่เคยทำไปนะเสียดายนะอยากวนกลับมาอาจจะยังมีการเข้ามาง้อขอโทษนะเพราะว่าเขาผูกพันกับคุณเหมือนครอบครัวนะหรือว่า เป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะ ก็ยังรู้สึกโอเคอยู่นะแต่ว่าถ้าช่วงที่เหมือนกับว่า มีปัญหาอยู่นะก็เล็กน้อยไม่เยอะนะห้าถ้วยนะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้น่าจะเป็นคนเก่าถ้ามีห้าถ้วย ห้าถ้วยคือ เสียดายเศร้าจบไปแล้วนะเพราะถ้าเป็นคนใหม่ก็น่าจะยังไม่ห้าถ้วยนะก็เรียกว่าเดี๋ยวจะมีการวนเวียนกลับมานะเพราะว่าอยากกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะ ตอนนี้นะ High Priestess ก็อาจจะหมายถึงเอ่อไปดูหมอด้วยก็ได้นะอันนี้ก็คือปกติแล้ว High Priestess จะเป็นลักษณะของ คนในความลับหรือว่าซ่อนไว้ในใจหรือว่าเอ่ออยู่ในก้นบึ้งหรือหมายถึงเป็นหมอดูก็ได้นะเนี่ยหรือช่วงนี้ถ้าไปไหนให้ระวังมีคนวางยานะกินอาหารก็ดูดีๆนะจะเห็นว่าไล่เวทมนต์อยู่นะ ก็เรียกว่าคุณนะยังมีผลอิทธิพลต่อใจแต่เขาพยายามบางครั้งนะถ้ารู้สึกเยอะเขาก็เอ่อเพราะใบนี้มันจะเหมือนคิดถึงแบบทรมานนะหรืออยู่ในก้นบึ้งนะคือลืมไม่ได้นะแม้จะพยายามบล็อกตัวเองบล็อก ใจหรือปิดกั้นห้ามใจนะบางครั้งก็ตามนะเจ็ดไม้คือบล็อกนะบล็อกตัวเองบล็อกห้ามตัวเองแต่ก็ยัง มีคุณลอยเข้ามาในหัวนะยังคงนึกถึงอยู่ในก้นบึ้งอยู่นะก็เลย อย่างที่บอกนะ move on ไปนะแต่ยังรู้สึกถึงยังนึกถึงอยู่นะถึงแม้เขาจะไป แจกขนมจีบหรือว่าไปหว่านคนอื่นก็ยังไม่ได้มีใครมา เอ่อทำให้เขา happy ได้เท่าคุณแล้วก็เลยยังคงเป็นห้าเหรียญอยู่นะแล้วห้ามาลบสิบก็จะเหลือห้าเหรียญความหมายเดียวกันสิบเหรียญก็คือมีความ เรียกว่าการเงิน เอ่อการงานมั่นคงแล้วก็มีความมีครอบครัว นะ ก็เร็วๆนี้นะก็จะวนเวียนกลับเข้ามามีการเข้ามาขอโทษมีการเริ่มใหม่นะคะเพราะยังรู้สึก พิศวาสหลงไหลยังรักอยู่และมีความมั่นคงมีความผูกพันแบบครอบครัวด้วยนะคะ ก็อาจจะแค่มีปัญหาเล็กน้อยนะหรือถ้ามีปัญหามูฟไปแล้วก็จะไปต่อได้นะเพราะว่าหกดาบคือการไปต่อทิ้งปัญหาเดิมไว้ห้าเหรียญกับสองเหรียญแล้วเจอกันก็คือเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญก็คือยังไปต่อนะสองเหรียญก็คือวนเวียน infinity อยู่ในชีวิตอีกนะแล้วห้ามาลบสองก็คือสามเหรียญนะยังไม่ไปไหนนะ อาจจะเป็นช่วงงอนๆนะแล้วก็หักห้ามใจแต่ก็คุณก็ยังลอยมาให้นึกถึงอยู่นะ พอเดี๋ยวเข้ามานะง้อหรือขอโทษแล้วก็ได้กลับไป เป็นครอบครัวหรือว่ามีความสนิทชิดเชื้อกันเหมือนเดิมนะเขา รู้สึกถึงอดีตเก่าๆก็ได้นะสิบเหรียญนะช่วงที่เคยผูกพันกันนะ ก็รวมๆประมาณนี้ค่ะ